เราให้เป็นอาหารดาวทะเลนะคะ
อ๋อ
ที่เห็นเปลือกเยอะ
แต่อันนี้ของเขาแค่ว่ามาครอบกันอยู่เขาไม่ได้กินกันใช่ไหม
มันมันมันมาซบกันเฉยๆมาพิง
ๆน่าจะ
เขา
เฉยๆ
ยังค่ะ
มาพิงเขามารักกัน
มาพิงเฉย
ใช่ใช่ค่ะ
พวกนี้มันคนละสปีชีส์ไม่มาผสมกันได้ เออ
ๆไม่ตัวมันกิน
ว่ามันกินกันใช่ไหมแมงดา แต่มันมีเปลือกอะ
อ๋อนั่นน่ะ
มีกระดองอะ
ไม่
เนี่ยตัวเนี้ยกินเม่นน่ะ ดาวปลาดาวตัวนี้กินเม่นอยู่
เวลาเขา
กำลังครอบกำลังครอบเม่นเลยอะ
ยังค่ะยังมีชีวิตอยู่
โอ้
พวกนี้เวลาว่ายน้ำเขาตัวผู้จะเกาะอยู่ที่ตัวเมียอยู่แล้วนะคะ แมงดาทะเลที่เขาแบบได้ชื่อเป็นที่เขาว่าผู้ชายอะค่ะ
พร
แมงดา โอ้
ใช่
ตัวผู้เกาะตัว
อ๋อนี่
ใช่
เมีย
นี่มันถูกหางนี่กระดาวนี่
ส่วนตัวนั้น
โอ้มันเกาะมันเกาะตรงนั้นกันน่ะ
อันกลมๆจะเป็นตัวกลมๆจะเป็นดาวทะเลเหมือนกันนะคะชื่อว่าดาวซาลาเปานะคะ
นี่เขามีชีวิตหมดเลย
หรือว่าดาวหมอนปักเข็ม
ดาว ดาวทะเล
มันไม่หงายอย่างเงี้ย
ค่ะ มันไม่ได้มีห้าแฉกชัดเจนนะคะ
โอ้นั่นแสดงว่าอันเนี้ยเรามองออกเลยว่าตัวผู้อยู่ข้างบน
ตัวผู้ตัวเล็กอะค่ะที่เกาะอยู่ด้าน
ตัวเล็ก
อ้าว
ล่าง
อ้าว อ๋อเกาะอยู่ข้างล่าง
จริงๆ พวกนี้เขาจะคว่ำนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาน่าจะแบบว่ายน้ำหรือว่าอะไรสักอย่างเปลี่ยนอิริยาบถเฉยๆ
เออเนี่ย อ๋อ เอออ๋อ นี่นี่เออ อันนั้นแมงดา
อันนั้นตัวผู้เหมือนกันแมงดานะคะ เพราะว่าไม่มีตัวเมียให้เกาะ
ไม่มีตัวเมียให้เกาะ เลยปลาดาวไปไปไปเกาะเขา อันนี้คือ โอ้มีชีวิต
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดไป.